ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ลูกศิษย์รายนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการทำฮวงจุ้ย และเป็นความภูมิใจของท่านอาจารย์ โดยไม่ใช่เพียงแค่อธิษฐานขอ แต่สิ่งที่ได้มานั้นเพราะลงมือทำจริงจัง
เขามหัศจรรย์ไหมล่ะ
มหัศจรรย์
เขาอยากทำแซกี
ค่ะ
พอทำเสร็จก็ได้เงินคืน
ต้องรอก่อน
คุณแม่ก็หายป่วย คุณแม่ก็หายป่วย ผิวดีกว่าหนูแล้วค่ะตอนนี้
ดีแล้ว
แสดงว่าทำที่แพะอย่างด้วย ไม่ค่ะหนูเข้าห้องทองคำแล้วก็ไปหลงสู่แล้วก็พีระมิดค่ะ
นี่ไง
จะไปสี่
ที่บอก ที่วันนี้คิดอ่ะ
นาทีครับ
เห็นไหม ก็เป็นห่วงมากนะถึงให้เข้าไปที่ คือห้องทองคำอย่างที่บอก มันซันซาไง
มันได้เร็วกว่า นะ
วางตรงนั้น
ให้ท่านอาจารย์
วางมันตรง
เออ
วางตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
อะ <laughs> ไว้ข้างนู้น
อีกรูปหนึ่งครับคุณหมอครับ
แต่ก็เสกให้เขาเลย
ตอนนี้จะ เอาให้เรากินให้แข็งแรง น้ำมะพร้าวเขาว่าเป็นน้ำสวรรค์กินซะ
เตรียม
ให้เงินไหลมาเร็วๆอย่างที่เธอขอ
ให้น้อง ให้อาจารย์เสก
เออ เอาเร็วๆไว้
ถ้าทำไม่ตกได้ดีค่ะอ๋อค่ะ
มาเจียวเจียว
มาเจ็บมาไว
ตะกี้ที่ ให้เธอ4 ใบเอามาดิ เจียวเจียว ไปติดที่ห้องทำงาน นะ
ฟ้าผ่ากับโบตัน
ค่ะ
ติดคู่กัน
ฟ้าผ่าอยู่บน
แล้วอันนี้ก็ติดที่นี่ นี่ เร็วเร็วเร็วแบบฟ้าผ่า
มีท่านจะระบุทิศให้น้องเลยไหมครับ
อะ
ที่ติดในห้องท่านจะระบุทิศเลยไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะครับ
ตรงไหนได้ละค่ะ
ในห้องนี้มันเห็นหมด เช็คน้ำดูที่
147ครับ1 4แล้วก็7ด้านนู้น
เพิ่มน้ำหยาง
ครับ
2 3
เพิ่ม2 3
กาน้ำ แตงกาน้ำมีอะไร
กาน้ำมีตำแหน่งเดียวครับ
หกพิฆาตแปรยุ
อ่าฮะหกคาบยุแต่เป็นโหลสูอะครับ
แสดงเขาดีนะ
เปลี่ยนเป็นคน
ครับ
อยู่ใต้เตียงด้วย
ถ้าระดับน้ำลดมันจะมีเสียงค่ะคุณหมอ แต่ถ้าเติมสูงมันจะไม่กระเด็นออกข้างนอกจะไม่มีเสียงค่ะ
ดีมาก
ก็ดูแลด้วยมันสะอาด
มันไม่กึกกักกึกกักเลย
ดูแลดี
นาฬิกา43เช็คดูที่
นาฬิกา
SE
นาฬิกา มีป่ะไม่มีค่ะยังไม่มี
ด้านหลัง
43ไม้
ค่ะ
ห้องเขาดูมีชีวิตชีวา
ใช่ เข้ามา
ไม่เหมือนห้องที่สั่งอะไรแล้วยังได้ไม่ครบอ่ะ
โห
มันมีดอกไม้ต้นไม้
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ห้องแต่ห้องเพราะว่า
หนูไม่มีแต่
ก็นั่นเลยมันต่างกันตรงนี้ความเร็ว ให้อะไรไปแต่ทั้งนั้น ดาวเรือง EW
ครับ
มีปลายัง
ยัง
ปลาตัวหนึ่ง มันจะได้เร็ว
น้องเต่าตายไป3รุ่นค่ะ
ๆ
แต่ว่าเดี๋ยวเอามาเลี้ยงใหม่
6เลี้ยงปลาที่6
ครับ
ไทสี เพิ่มลูกแก้วครับ
6 5 1 3
กาน้ำปรับ6พิฆาตประธาน
ครับ
กระต่าย
ครับ
หมอ ประธาน
ครับ
หนู
ครับ
มีคนต้องเป็นนะ ได้ใช่ไหม
บ้านมาเช้าเนี่ยอาจารย์ว่า มันรวยขึ้นเยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ด้วย มีเงิน
เพียงแต่มีข้อเสียตรงมันมืดเท่านั้นน่ะ ถ้ามันสว่างกว่านี้
น่าจะสู้
โอ้ มันจะมีเงินเหลือเก็บเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ดันปล่อยมืด
เขาไม่รู้สึกแต่ว่าแล้วเขาไม่ค่อยได้ขึ้นข้างบนไงเช้าขึ้นก็ลงทำงานข้างล่างเลย
มันไม่ได้ทางเดินก็ปิดไฟหมด
ใช่
ทางอิฐฟืน ลองเช็คปรับ8มงคล เสือ
ข้างประตู
ผีซิ่วตัวหนึ่งที่สอง
อันนี้มัน NE2 แบบบางคนเนี่ย
เขามีอาถรรพ์หนึ่งยัง
มีแล้วครับ มี1 กับ 7
มีอาถรรพ์หนึ่งไม่มีป่า
นี่
ไม่ได้มีปลาครับ
ไม่ได้
ตอนนั้นอาจารย์ให้ไม่ให้ปลา
ไม่ได้มีปลาเพียงแต่ว่าอาถรรพ์หนึ่งกับเคล็ดเกิดมารวยคู่กัน
ให้เลี้ยงปลาไหมครับ
MW ไปแล้ว
ไม่เอา ให้ที่6แล้ว
ให้ที่6แล้ว
เงินน่ะมันเข้าแล้วมันก็เข้าเยอะแต่ว่ามันจะ มาทันอย่างใจเปล่า
ค่ะ
เพราะนั้น
อ๋อ
ตั้ง
รีบตั้งน้ำเลย
กระติกน้ำก่อน
ดูเวลาให้ดี
ตรง ถ้าไปอยู่ที่นั้น น่าจะหิ้งใหญ่โคมไฟอ่ะ กลัวจะล้ม รู้สึกคนแปะตรงไว้อยู่
ยกไมโครเวฟออกเลย
ไม่ไมโครเวฟไม่ไมโครเวฟ NE2 นั่น NE2
ตรงจุดนี้
ต้องตรงภาพเลย
ตรงที่เราต้องกดค่ะกดทางขวา ตรงรอบภูเขา
นี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้
แคบ
ไม่ได้ไม่ได้เลยมัน NE2
ดาวเป้าหมาย
มันจะต้องตั้งชั้นใหม่
อืม
ตั้งชั้นได้อยู่เหนือประตู
ยันเหอทู่
ครับ
ครึ่งประตูก็ได้อยู่
ได้ทองคำ ฮะ ผนัง
เฮ้ยอาจารย์เตือนเลยนะอย่าไปดูว่ามันแค่เป็นภาพนะ ภาพเนี่ยคือพลัง
ใช่ครับ
แต่คนทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ
ครับ
ว่าเวลามันสัมผัสตาเราเนี่ย ทุกอย่างมันคือพลัง เราเป็นคนรับ
ครับ
มันก็จะเข้ามาเนี่ย
สู่ตัวเราตลอดเวลาใช่ครับ
ใช่ พอเห็นทุกวันเห็นทุกวันปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นลมหายใจ เนี่ย คนเยอะเลยที่ด้อยค่าแค่แปะแปะติดแล้วก็ไม่ได้สนใจ องค์ประกอบของภาพกว่าจะออกมาได้ไม่ใช่อยู่ดีๆไปดึงอะไรกันมาเขาแปะแปะ คิดทีคิดเป็นโน ดาวเป้าหมายยันเหอทู่ ยันไทสุย งันจี
ครับ
ขอทุกวันเลย
ค่ะ
รีบตั้งน้ำแล้วก็ขอทุกวันเลย ให้สมปรารถนา แขวนเหรียญสองเอาไว้
ตรงกลางประตูใช่ไหมคะ
ประตูหลังนี่
แขวนคุย
คุยสอง
แขวนคุยแล้วก็
หินคมทา
ทาขอบแดง ตีเนี่ย
ครับ ขอบแดงนี่ใช่ไหม
ตีขอบแดงเลยกั้นไปเลย มาแล้วให้อยู่ เงินมาแล้วให้อยู่
อยู่กับเรา ค่ะ ในรายงานแรกมีตั้งหินแปดก้อนตรงมุม NE ค่ะอาจารย์แต่มันทำไม่ได้แบบนี้เรามีวิธีการ ที่เราจะเหมือนตั้งเรียงแทนการตั้งเป็น
ได้
ได้นะ
ได้ กระจกเพิ่มทรัพย์ที่โต๊ะทำงานที่ ออฟฟิศ
ที่ออฟฟิศนะฮะ
กลางโต๊ะเลย
แล้วท่านก็ให้เพิ่มระฆังวงห้าเหรียญสารลูกแม่ด้วย
โอเค
ครับ
แต่ต้องบอกตำแหน่งชุน
ครับ
แล้วก็ หน้าโต๊ะให้เขาไปติด
เฉียน
เฉียนม่วง
เฉียน
กินถึงออฟฟิศเลย จะได้เอาลูกน้องได้อยู่ โอเคแล้ว รวยแล้ว
แต่ว่าแน่นค่ะ
ได้แล้ว นี่มันก็ได้เกินตัวตั้งเยอะแล้ว
ค่ะ
อืม
3 หลุมใน
<laughs>
ทุกเดือนค่ะท่านอาจารย์เดือนละหลุม
อืม
นี่มีตู้เซฟนะ
ตู้เซฟด้านในค่ะแต่ตู้เล็กค่ะ หนูว่าหนูต้องเปลี่ยนเป็นตู้
ต้องเปลี่ยนตู้ใหญ่แล้วใช่ไหมตู้เซฟ
อ่าไม่ต้องแต้มสีแต้ม
ไม่รู้
ตู้เซฟนะฮะ
เออ สีแต้มม่วง
อืม อืม
หัวเตียงก็สีแต้มม่วง
หัวเตียงด้วย
เออ
หนูสั่งเตียง 3.5 ฟุตไว้ค่ะท่านอาจารย์
นี่นะ
ฮะ
หนูสั่งเตียง 3.5 ฟุตไว้เวลาเปลี่ยน
อืม
ก็ดี
ต้องทำพิธีอะไรไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
คือขนออกยกเข้าได้เลยค่ะ
อืม
ก็ดีได้เตียงเล็กหน่อยพื้นที่ขยับได้อีกนิดนึง
ใช่ค่ะจะได้มีพื้นที่จัด
โอเค
ดีแล้ว
อืม
โอเคให้ทำแค่นี้แหละแต่สมปรารถนาอ่ะ เออ
เขาขยันด้วยไป กินยาอาบน้ำมนต์
ไปตลอดใช่ ซีตัวยง
อาทิตย์ละทีตัวยง ดูดเพชรแก้วป้า
แพรเพอร์รี่
อืม
เฟสชื่อแพรเพอร์รี่
สังเกตว่าจะมีทุก
ครับ
แพรเพอร์รี่
กดไลค์ทุกวิดีโอเลย
นึกออกใช่ไหมคะ
เห็น
อ่ะ นี่แหละค่ะ
ท่านอาจารย์ครับ
นาง
พอดีคุยกับแปลงว่าโต๊ะตรงนี้ SE ถูกต้องแต่คราวนี้เราคิดว่าจะให้คุณเขาเปลี่ยนเป็นโต๊ะกลมเพื่อได้หาได้เอ็นแบบเต็มที่จะดีกว่าไม่มันแบบกึ่งๆเพราะมันติดขาอยู่ ตอนนี้มันเท่ากับมันหันไปเนี้ยมันหันไป NW
หันไป NW
ก็ทำได้
นะงั้นคุณดูเพชรเปลี่ยนเป็นโต๊ะกลมเพราะว่าพอหันเอ็นเนี่ยมันจะมาได้ตรงทิศมากกว่า
มันจะเฉียงมาทางนี้
มันจะเฉียงมาด้านนี้
อ๋อ
เอ็นก็ต้องหันหน้าไปเอ็น
นะ
ได้ค่ะ
เปลี่ยนเป็นโต๊ะกลมดีกว่านะ
สี่หันไปหนึ่ง
แล้วก็เอาขาที่กับขาตรงกลางเนี้ยมันจะหมุนได้ง่ายกว่าโอเค
ได้
ที่โต๊ะที่มันเป็นขากลางขาเดียว
เดียวค่ะ
ขาเดียวนะ
แล้วก็ถามไป
อีเกียน่าจะมี
แมคโครมี
เออไม่ครบแน่มี
<laughs> แมคโครไม่ต้องเดินด้วย
เออ สั่งมาตั้ง
ให้
เอานี่ไปเทิร์น
ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ชี้บอก เรียบร้อย
สารพัด อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
เออ
ค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ปรารถนา